สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านสำหรับใครที่ตอนนี้ยังมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนใช้งานอยู่ ผมขอบอกเลยนะครับว่าบัตรคนจนจะถูกโละออกจากระบบทุกท่านนะครับผมภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ถ้าใครที่มีอยู่แล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนใหม่ด้วย อย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่าเรามีแล้วเราไม่ต้องลง เราจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ และสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับผมรัฐมีการโอนเงินเข้าบัตรให้แล้วจำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งเงินที่ได้ สองพัน บาท อ่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทนี้เป็นเงินอะไรได้อะไรบ้าง เป็นโครงการอะไร ผมจะอธิบายให้ละเอียดให้ชัดเจนไปเลยนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันอีกต่อไปสำหรับคนที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งกรกฎาคม รายการที่หนึ่งเป็นวงเงินขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าจำนวน ห้าร้อย บาท รายการที่สองเป็นวงเงินขึ้นรถบขสจำนวน ห้าร้อย บาท รายการที่สามเป็นวงเงินขึ้นรถไฟเดินทางกลับต่างจังหวัดอีก ห้าร้อย บาท รวมเป็น สาม รายการสำหรับค่าเดินทางหรือส่วนลดค่าเดินทางจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการที่สี่ของบัตรคนจนเป็นวงเงินซื้อหรือนำบัตรไปเป็นส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย บาทนี้สามารถใช้งานได้ สาม เดือนก็คือหมายความว่าถ้าท่านใช้ครั้งนี้แล้วอีก สาม เดือนข้างหน้าท่านถึงจะได้ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมไปใช้จ่ายกันนะครับ รายการที่ห้าของบัตรคนจนคือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ถ้าใครที่เคยได้รับเดือนละ สองร้อย บาทเดิมอยู่แล้ว วันนี้นะครับท่านสามารถไปรู้ซื้อสินค้าได้เลยนะครับผมตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐทุกร้านค้านะครับผมและถ้าใครที่เคยได้รับเดือนละ สามร้อย บาทเดิมก่อนหน้านี้ วันนี้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีก สามร้อย บาท ซึ่งสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เหมือนกับกลุ่ม สองร้อย บาททุกประการนะครับ และสำหรับเงินที่จะมีการถอนเป็นเงินสดได้ในเดือนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมนะครับว่า เงินในเดือนนี้ได้ค่าอะไรบ้าง ได้วันไหนจำนวนเท่าไหร่นะครับผมและรวมไปถึงเงินผู้สูงอายุที่ก่อนหน้านี้รัฐจะมีการจ่ายเงินให้นะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและไม่ได้เงินมีความชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเดือนนี้รัฐจะมีการจ่ายเงินเดี๋ยวคลิปหน้าผมลงให้ทีเดียวแบบยาวๆนะครับจะได้เข้าใจกระจ่างกันมากขึ้นสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ